มันสามโลปลายเกือบสี่หมดละ
เขาเอิ้นปลายังครับนี่
นี่เครื่อง
เครื่อง
เครื่องหางแดง
โอ้
เด็กตัว แต่นี่ปรากฏ
ยังครับผมเนี่ย
ปลาตัว
โอ้ โอ้ ปลาดู
พัสดุเขาเจ้า
กดกดบ่พอนี่
แม่นกดเหลืองว่ามันกดกดยางกดเหลือง
เรื่องของตัวทัน
เราจะพาไปเบิ่งอีกอ่า พี่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เพิ่นขึ้นปลานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าเพิ่นได้ปลาอย่างแน่นะครับนี่คือ ช่วงยามเช้านะครับ โอ้อันนั้นปลายังครับนั่น
ก็ต้องไกล
อืม จังสีเพิ่นขายโลจะหลายครับจัง
โอ้หกสิบบาท
โอ้ใหญ่
ขายบ่แพงดอกไอ้ปลาไก่นี่
ครับ คือรุ่นนี้จักโลครับนี่
อำโลกบัวมันสี่ มันสามโลปลายเกือบสี่หมดละ
เขาเอิ้นปลายังครับนี่
นี่เครื่อง
เครื่อง
เครื่องหางแดง
โอ้
เด็กตัว แต่นี่ปรากฏ นี่ไอช่อน
เมื่อนั้นเลยเจ็ดกิโลก็แห้งเลยเป็นตัวละสิบโลพุ่นเนาะ
โอ้
ก็ต้องไกลเข้าไปนี่เจ้าเลยเมื่อละเก้าสามสิบโลเนี่ยเนี่ย
ครับ
ก็ใส่ปลาแก้ว เย็นก็มันลมมันนี่ อ้วนได้เงินน่ะตัวซ้ำเนี่ย นี่ตัวละโลกลัวตัวนี้ประมาณมันเก่าขีดแต่ปลาเครื่องก็บ่คันถึงโล มา แต่ว่ามันนี่แน่นอนแต่ว่าคนผู้เดียวไปน้ำหมูบ่คือการนอกคนออกนอกกูหมูเนาะ ย่านเว้ยออกนอกบ่กล้าเออคือเนี่ย
ต่อไปอยู่ไหนวะไก่ใส่ไปไหน
ทางนี้เบิ่งครับ
ไหนต้นมี
โลตัวนึงซ้ำแขน ปรากฏหน่อยตัวนึง
อันนี้ปลายังครับตัวนี้
หน่อยได้
โอ้ ปลาไก่สดหมากลายปลาไก่นะครับ